สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับอาจารย์เจี๊ยบนะคะวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นวันที่ดีมากๆวันหนึ่งเลยนะคะเพราะว่าเราได้มีโอกาสมาพบกับท่านผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านมดของประเทศไทยนะคะก็วันนี้เรามากันที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะแล้วก็มาพบกับดร.วียวัฒน์ใจตรงนะคะนักอนุกรมวิธานมดของประเทศไทยนะคะ
สวัสดีครับ
หรือว่าพี่วีนั่นเองนะคะวันนี้เราก็จะมาพบปะพูดคุยกับ พี่วีนะคะในเรื่องของเกี่ยวกับการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมดในประเทศไทยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยได้มีการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมดเนี่ยอยู่ในระดับไหนแล้วค่ะ
ครับ ครับ สำหรับการศึกษามดในประเทศไทยณวันนี้นะครับเราศึกษามดมามากกว่า 20 ปีแล้วนะครับไม่น่าเชื่อว่ามันจะศึกษามายาวนานเรารู้จักกับมดนะครับที่เราเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เนี่ยตอนนี้มีประมาณ 1,200 ชนิดซึ่งถือว่าเยอะมากๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการศึกษามดเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพเรื่องของ งานอนุกรมวิธานเนี่ยถือว่ายังมีไม่เพียงพอเพราะฉะนั้น การศึกษา ของมด ควรจะต้องเน้นในเรื่องของงานอนุกรมวิธานเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าเรารู้จักกับมดแค่เพียงบางส่วนทั้งที่เราเจอมดเยอะเยอะมากแม้กระทั่งความหลากหลายทางชีวภาพเองเนี่ยเรารู้จักมดเฉพาะในพื้นที่อนุรักษ์
อืม
พื้นที่อื่นๆนอกพื้นที่อนุรักษ์เนี่ยเรายังไม่ค่อยมีการศึกษาเท่าที่ควร แต่ต่อไปในอนาคตเนี่ยสิ่งที่ผมอยากจะเห็น
อืม
ภาพของการศึกษามดในประเทศไทยณวันนี้ก็คือว่า ทำยังไงให้น้องๆหรือเด็กรุ่นใหม่เนี่ยหันมาศึกษาอนุกรมวิธานความหลากหลายทางชีวภาพและพฤติกรรม โดยเฉพาะพฤติกรรมของมดจะทำให้เรารู้ถึงบทบาท หน้าที่ของมดซึ่งเราสามารถที่จะหยิบมันไปใช้ประโยชน์ได้ในอนาคต อีกอันนึงเรื่องของการนำมดไปใช้ประโยชน์ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการศึกษา เรื่องราวเกี่ยวกับมดครับ
ค่ะในมุมมองของนักอนุกรมวิธานนะคะก็อยากจะทราบว่า มดเนี่ยมีความน่าสนใจตรงไหนทำไม เราถึงจะต้องมาสนใจศึกษาเกี่ยวกับมดอะคะ
ครับ นี่เป็นคำถามที่ถูกถามบ่อยๆนะครับว่ามดมันมีความสำคัญยังไงทำไมเราจะต้องใช้เวลาไปศึกษากับมันพี่วีเนี่ย
นะคะ
รัฐบาลไทยส่งพี่วีไปเรียนต่อถึงปริญญาเอก
อ่า ค่ะ
เรื่องทางด้านมดอย่างเดียวเลย มันสำคัญยังไงรัฐบาลถึงต้อง ส่งพี่วีไป นะครับพอมานั่งนึกดีๆสมัยก่อนเนี่ยด้วยความชอบจริงๆแล้วก็มีความประทับใจ ต่างชาติท่านหนึ่งซึ่งท่านเข้ามาในเมืองไทยเนี่ยท่าน สามารถที่จะบอกเราได้เลยว่ามดชนิดนั้นคืออะไรมดเดินๆอยู่เนี่ยครับเขาสามารถจะบอกถึงสปีชีส์ได้เลย เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ย อะไรอ่ะทำไมคุณข้ามน้ำข้ามทะเลมาตั้ง 5-6 ชั่วโมงคุณสามารถจะรู้จักทรัพยากรของเรา เรามีความรู้สึกละอายอยู่ในใจว่า คนอื่นต่างชาติเขารู้จักมดบ้านเราแต่เราซึ่งเป็นคนไทยแท้ๆไม่รู้จักมด เราก็เลยต้องศึกษาให้รู้ให้จริงๆพอศึกษาให้รู้ให้จริงๆลึกลงไปนั้นมันทำให้เกิดประโยชน์มากมายที่เกิดจากการศึกษาสิ่งเล็กๆเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่นถ้ามันมีมดเข้าไปอยู่ใน ผลิตภัณฑ์สักอย่างหนึ่ง นะเช่นคอมเพรสเซอร์แอร์หรืออาหารส่งไปต่างประเทศเนี่ยเราจะต้อง identify ให้ได้ว่ามดชนิดนั้นเป็น สัญชาติอะไร ถ้าเป็นสัญชาติไทยแสดงว่ามันเกิดปัญหาตั้งแต่อยู่เมืองไทย ส่งไปเราไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องของค่าระวังสินค้าค่าโน่นค่านี่แต่ถ้ามันเป็น สัญชาติ ของต่างประเทศ แสดงว่ามันไปก่อนถึง สินค้าเราไปก่อนถึงจะเข้าตรงนั้นนี่คือสิ่งที่เกิดประโยชน์จากการเรียนรู้เรื่องราวของมด เรื่องของการ export import
อือฮึ
และพอเราศึกษาไปจริงๆเนี่ยมดในประเทศไทยหรือมดในโลกเนี่ยมีเยอะมากไม่ใช่แค่มีมดดำมดแดง ใช่ไหมฮะปกติน้องๆที่จะรู้จักกับมดดำมดแดงแต่พอเราศึกษาลึกไปจริงๆเนี่ยมดในประเทศไทยอย่างที่เล่าให้ฟังก็คือมีตั้ง 1,200 ชนิด
อืม
มีลักษณะหน้าตารูปร่างที่แปลกประหลาด เยอะแยะมากมายนะครับแล้วเราเห็นถึงบทบาทความสำคัญของมันจริงๆมดในเมืองที่เราเห็นกันอยู่ทั่วไปเนี่ยซึ่งคนส่วนใหญ่ มีความรู้สึกว่ามดเป็นโทษแต่จริงๆแล้วเพียงแค่ 5% เท่านั้นที่มันอยู่ในเมืองอยู่ในบ้านที่มันเป็นโทษกับเราแต่ประมาณสัก 95% ของมดที่มันมีอยู่เป็นมดอยู่ในป่า
อืม
บทบาทหลักของมันก็คือเป็นผู้ล่า เพราะฉะนั้นถ้าการที่มันเป็นผู้ล่าเนี่ยมันจึงทำให้ สามารถจะช่วยในเรื่องของการควบคุมประชากรของมดให้อยู่ใน ของสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นให้อยู่ในสภาวะสมดุลได้
อืม
ในขณะเดียวกันตัวมันเยอะมากนะมีความหลากหลายเยอะใน1โคโลนีเนี่ย1รังเนี่ยมีจำนวนตัวเยอะมากเพราะฉะนั้นมันเป็นแหล่งอาหารที่ดีสำหรับสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆช่วยให้ห่วงโซ่และสายใยอาหารอยู่ในสภาวะสมดุลได้การสร้างอาณาจักรการสร้างรังก็ส่งเสริมเรื่องของระบบ สิ่งแวดล้อมได้อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือความสำคัญของการศึกษามด ที่มีอยู่นะครับเราคิดว่าถ้าเรารู้จักกับมันจริงๆเนี่ยเราสามารถจะดึงมันมาใช้ประโยชน์ได้ในหลากหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านอาหารซึ่งตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยมีมดอยู่3ชนิดที่เราสามารถจะนำมาเป็นอาหารได้
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับนี่คือความสำคัญของการศึกษามดในประเทศไทย
ถ้าเกิดเราศึกษามดไปเรื่อยๆเนี่ยเราเหมือนเราสงสัยว่าเอ้ยเรากำลังจะพบมดชนิดใหม่หรือว่ามดสปีชีส์ใหม่อะค่ะเราจะมีขั้นตอนในการแบบ
อืม อืม ศึกษา
จัดการ กับสิ่งมีชีวิตชนิดใหม่ตรงนั้นอย่างไร
อืม ครับก็คือสำหรับมดเนาะตอนนี้ในประเทศไทยเราเนี่ยมีมดชนิดใหม่ของโลกเยอะมากนะครับประมาณครึ่งหนึ่งของมดที่มีอยู่ณตอนนี้ คาดว่าจะเป็นมดชนิดใหม่ของโลก คำว่าชนิดใหม่ของโลกหมายถึง ยังไม่มีชื่อ ยังไม่ได้รับยังไม่มีใครเคยเจอมันมาก่อนแต่มันมีอยู่ของมันอยู่แล้วแหละแต่มันยังไม่เคยมีใครเคยพบ เคยตั้งชื่อมันไว้ก่อนมันยังไม่มีชื่อนั่นเอง นั้นหลักการวิธีการในการให้ชื่อเราจะต้องอ้างถึง กฎของการตั้งชื่อสากลนะครับซึ่งอาจจะไกลตัวของน้องๆไปนิดนึงแต่หลักการง่ายๆเลยก็คือว่าเราจะต้องได้ตัวอย่างมาก่อนอย่างที่ว่านะครับมีตัวอย่างออกมาปุ๊บแล้วเราก็ไปเปรียบเทียบตัวอย่างที่เรามีเนี่ยกับชนิดอื่นๆที่เก็บรักษาไว้ในมิวเซียมต่างๆหรือพิพิธภัณฑ์ต่างๆหลังจากนั้นพอดูว่ามันไม่เหมือนใครเราก็ตั้งชื่อแล้วก็เขียนเป็นบทความทางวิชาการตีพิมพ์ในวารสารนะครับการตั้งชื่อเราสามารถจะตั้งชื่อ ของสิ่งมีชีวิตหรือสัตว์เนี่ยได้หลากหลายแต่ชื่อนั้นจะต้องเป็นภาษาละติน นะครับก็คือมีชื่อระบุสกุลและก็ชื่อระบุชนิด ชื่อภาษาละตินเป็นภาษาที่มีเพศเพราะฉะนั้นชื่อสปีชนิดต้องแปลไปตามเพศแล้วก็การตั้งชื่อเราสามารถจะตั้งได้ตามลักษณะของรูปร่างหน้าตาของมันได้ นะเช่น Aenictus brevinodatus brevi แปลว่าสั้น nodus แปลว่าเอว แปลว่าเอวสั้นหรือตั้งตามลักษณะชื่อของคนเราให้เกียรติใครนะครับเช่น Aenictus จารุจินเน่ก็คือตั้งให้เป็นเกียรติกับท่านอาจารย์จารุจิน หรือตั้งตาม สถานที่พบ ของสิ่งมีชีวิตชนิดนั้นเช่น Aenictus siamensis คือพบในประเทศไทย ประมาณนี้ครับ
ค่ะหลังจากที่เราพูดคุยกันมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็สงสัยว่าเนี่ยตลอดการศึกษามดของพี่วี20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยอะไรที่เป็นที่สุดของมดบ้างคะ
อ๋อความเป็นที่สุดของมด เอาเฉพาะในประเทศไทยเนาะ เรามีความเป็นที่สุดของมดเนี่ยหลากหลายเลยที่สุดในโลกเลยนะแต่ว่าเจอในบ้านเราตัวแรกเลยที่สำคัญเลยแล้วก็ทุกคนนักมดหรือนักต้องการคนที่ต้องการจะเลี้ยงมดเนี่ยอยากได้มาเป็นเจ้าของมากอยากได้มาเลี้ยงมากก็คือตัวนี้ครับ นี่คือมดตัวที่ใหญ่ที่สุดในโลก เราเรียกว่ามดตะลานยักษ์ปักใต้
ตัวใหญ่
นะครับตัวนี้ใหญ่ประมาณสักขนาดไซส์ประมาณสัก 3-4 เซนติเมตร ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวแต่มดชนิดนี้ ไม่มีพิษครับ ไม่มีเหล็กในตัวนี้วิวัฒนาการเขาจะสูงขึ้น ก็คือปกติมดเนี่ยจะวิวัฒนาการมาจากตัวต่อ ตัวต่อมีเหล็กในมีเอวที่มันไม่เป็นปุ่ม แล้วก็ เหล็กในของมดที่วิวัฒนาการสูงขึ้นเนี่ยมันจะหายไปมดตัวนี้วิวัฒนาการเริ่มขึ้นมาแล้วเหล็กในหายเปลี่ยนจากเหล็กในเนี่ยมาเป็นต่อมสำหรับพ่นกรด เพราะฉะนั้นมด ทุกชนิดที่ไม่มีเหล็กใน ต้องมีกรดฟอร์มิกเป็นที่มาของชื่อ Formicidae Formicidae ก็คือฟอร์มิกนั่นเองเพราะฉะนั้นกลุ่มมดทุกสปีชีส์ อยู่ในวง Formicidae เพราะฉะนั้นทุกตัวจะต้องมีกรดฟอร์มิก นะครับมาจากคำว่า formic acid อ๋อแล้วลองอาจารย์เจี๊ยบลองเทียบกับตัวที่ไซส์เล็ก ทั้งสองตัวนี้คือมดหน้าตาขนาดแตกต่างกันพอสมควร นี่คือความเป็นที่สุดในเชิงของตัวใหญ่ที่สุด อาจารย์เจี๊ยบเคยได้ยินข่าวใช่ไหมครับเร็วๆนี้มีน้องผู้หญิงคนหนึ่ง นะ เสียชีวิตกับการถูกมดตะนอยต่อย
ใช่ค่ะ
นะครับนี่คือเป็นมดที่มีพิษที่สุด ในบ้านเราแต่ไม่มีพิษที่สุดในโลกเนาะมดที่พิษที่สุดในโลกตอนนี้อยู่ในอเมริกาใต้แต่ในประเทศไทยเนี่ยตัวที่มีพิษที่สุดในโลกก็คือตัวนี้ เราเรียกมดตะนอยอกส้ม พิษเขาเนี่ย คนเสียชีวิตกับมดชนิดนี้เนี่ยอย่างน้อยปีละ1คน นะครับในตัวนี้นะแล้วก็เขา พิษเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วคนที่เสียชีวิตเนี่ยเพราะเป็นคนมีอาการแพ้พิษของมดตัวนี้นะครับผมเจอหลายเคสมากหลายคนมากที่ถูกมดชนิดนี้ต่อยแล้วก็ต้องเข้าโรงพยาบาลเพราะฉะนั้นวิธีการในการ ดูแล ป้องกันหรือรักษาเนี่ยก็คือว่าพยายามให้ ถ้าเรารู้ตัวว่าเราแพ้พิษมดกลุ่มนี้ต้องมียา แก้พิษไว้ติดตัวตลอดเวลาถ้าเกิดเราไปในพื้นที่ที่ในต่างจังหวัดนะครับเราต้องมี ยาแก้พิษแล้วก็ ต้องรีบไปโรงพยาบาล พี่เคย แนะนำเขาแต่ว่าเป็นการแนะนำที่ผิด ก็คือเราเข้าใจว่าถ้าเกิด ถูกต่อยวันนี้ รักษาหายมันจะมี ภูมิเพิ่มขึ้นแต่จริงแล้วไม่ใช่ ยิ่งถูก ต่อยอีกก็จะยิ่งแพ้เข้าไปใหญ่ ดังนั้นวิธีการอย่างเดียวก็คือว่ามียาแก้แพ้แล้วก็รีบไปหาหมอ ทันทีนะครับในเรื่องของพิษ อีกตัวหนึ่งที่น้องๆเนี่ยสนใจแล้วก็ชอบเลี้ยงมดตัวนี้มากเพราะว่ามันเป็นมดที่กระโดดได้
อืม
เราเรียก jumping ant มันสามารถจะกระโดดได้ 20 เซน กระโดดโดดแบบโดด กระโดดเนี่ย20 เซนติเมตร ตัวมันยาว1 เซนติเมตร
อืม
นั่นหมายความว่า เขาสามารถจะกระโดดได้ไกล20 เท่าของความยาวของตัวเขา
อืม
เอานักโดดไกล โอลิมปิกของโลกเขากระโดดได้กี่เท่าของความยาวตัว
น่าจะสอง
พี่ว่าไม่น่าจะเกิน3 เท่า
อืม
ของความยาวตัว มดเจ๋งกว่าเยอะถ้าพูดถึงความเป็นที่สุดแล้วตัวนี้ ยิ่งไปกว่านั้น นะมดชนิดนี้เนี่ยเขาสามารถจะกางเขี้ยวได้180 องศา เวลาล่าเหยื่อนะเขาจะกินพวก แมลงที่วิ่งเร็วๆด้วยความเร็วเสี้ยววินาทีเขาสามารถจะจับเหยื่อได้เลยจากการที่อ้าปากแล้วก็เดิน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 ไป นี่คือความเป็นที่สุดของมดนะเราสามอย่างแต่เรามีความเป็นที่สุดของมดในบ้านเราเยอะอีกมากมายนะ มดส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสามารถจะยกน้ำหนักได้ประมาณ25 เท่าของน้ำหนักตัว
อืม อืม
คือยกแล้วก็แบกขึ้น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 เนี่ย25 เท่าแต่ถ้าเกิดลาก เนี่ยสามารถจะลากได้ประมาณ50 เท่า
อืม
นะครับนี่คือความเป็นที่สุดของมดนักยกน้ำหนักโอลิมปิก
อืม
ยกได้กี่เท่าของน้ำหนักตัวใช่ไหมไม่น่าจะเกิน2 เท่าเนาะ
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมดเราเนี่ยเจ๋งกว่าเยอะเลย ถ้าเกิดใครน้องๆสนใจที่จะมาดูความ Amazing ของมดเนาะก็สามารถที่จะมาดูได้ที่อพวช
อ่ะ
แห่งนี้หรือถ้าต้องการข้อมูลพื้นฐานความหลากหลายทางชีวภาพก็ไปดูที่คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานะครับเราสามารถที่จะให้องค์ความรู้เหล่านี้กับน้องๆกับคนที่สนใจได้
ค่ะนี่นะคะเราจะเห็นเลยว่าเนี่ยพี่วีเนี่ยได้ทำการเก็บตัวอย่างมดไว้เยอะมากนะคะทีนี้เนี่ยก็เลยสงสัยว่าทำไมพี่วีจะต้องแบบเก็บตัวอย่างมดไว้เยอะแยะมากมายขนาดนี้มันมีความสำคัญยังไงเหรอคะ
ครับ ในเรื่องของการศึกษาอนุกรมวิธานนะครับตัวอย่างถือว่าสำคัญมากๆถ้าไม่มีตัวอย่าง สำหรับการศึกษาเนี่ยเราไม่สามารถจะพูดถึงงานอนุกรมวิธานได้เลย และการเก็บตัวอย่างเอาไว้เนี่ยเราสามารถที่จะบอกได้ว่าในบ้านเรามีอะไร เยอะแยะมากน้อยแค่ไหนคือเป็นตัวบอกว่ามันคืออะไร มันได้จากไหนระยะเวลาผ่านไปจากอดีตจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะบอกได้ว่ามันเคยมีอยู่ในบ้านเราถ้าเกิดมันหายไปแล้ว หลายสปีชีส์หลายชนิดที่อยู่ในกล่องเหล่านี้ บางชนิดเคยมีรายงานว่าอยู่ในกรุงเทพมหานครแต่ณวันนี้ หาไม่ได้อีกแล้วในกรุงเทพมหานครเพราะว่า สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนเพราะฉะนั้นการเก็บรักษาตัวอย่างเอาไว้เนี่ยถือว่ามีความสำคัญมากสำหรับการศึกษาความหลากหลายทางชีวภาพและก็การศึกษาอนุกรมวิธาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการศึกษา การตั้งชื่อ สัตว์ชนิดใหม่ จำเป็นจะต้องมีตัวอย่างต้นแบบมีตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาถ้าเราไม่มีตัวอย่างแบบนี้เราไม่สามารถที่จะตั้งชื่อได้เลยยกตัวอย่างเช่นชนิดนี้นะครับเป็นชนิดใหม่ของโลกที่กำลังจะศึกษากำลังจะตีพิมพ์ถ้าเราไม่มีตัวอย่างบอกว่ามันคือตัวนี้หมายเลขนี้ หน้าตาแบบนี้เราไม่สามารถที่จะตีพิมพ์ได้ และการสตาร์ฟตัวอย่างอาจารย์เจี๊ยบเห็นไหมครับว่า ถ้าเกิด เราเอา มดถือมดอย่างนี้เนาะแล้วก็ให้ปลายกระดาษสามเหลี่ยมหันมาหา ชี้มาหาเราเนี่ยหัวมดจะต้องอยู่ด้านซ้ายมือตลอดเวลานี่คือกฎ กติกา ในการสตาร์ฟตัวอย่างมดเป็นมาตรฐานเดียวกันทั่วโลกซึ่งสมัยก่อนเนี่ยคนศึกษามดส่วนใหญ่100% เป็นคนถนัดขวา เพราะฉะนั้นเวลาเขาสตาร์ฟแล้วก็ดูในกล้องเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยเราจะวาดรูปคนมือขวาเนี่ยจะวาดรูปจากซ้ายมาขวาเพราะฉะนั้น ลักษณะเป็นเช่นเดียวกันเลยเราดูกล้องเนี่ยเราจะเห็นจากซ้ายไปขวาชัดเจนนะครับแต่อาจจะลำบากสำหรับคนถนัดซ้ายนิดนึงนะครับนี่คือ ความสำคัญของการมีตัวอย่างเพราะฉะนั้นพี่วีถึงมีตัวอย่างมดไว้เยอะแยะมากมาย ในแต่ละชนิดอาจจะต้องเก็บหลากหลายพื้นที่เราจะได้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลง รูปร่างหน้าตาของมันโดยเฉพาะสีผิว รู้จักมดแดงใช่ไหมครับมดแดงเนี่ย ตั้งแต่เหนือสุดยันใต้สุดเนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตดีๆเนี่ยสีมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆภาคเหนือเนี่ยสีของมดแดงส้มเนี่ยที่เรากินไข่เนี่ยจะออกสว่าง พอไปทางใต้นราธิวาส หรือลงไปทางมาเลเซีย สีออกจากคล้ำ ออกดำเลยด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้นเรา ต้องเก็บตัวอย่างหรือต้องมีตัวอย่างไว้สำหรับดู ความแปรผัน ครับ เพราะฉะนั้นองค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ยเลยจำเป็นจะต้องมีการเก็บรวบรวมตัวอย่างมี งานหนึ่งเลยที่เป็นงานหลักของหน่วยงานที่นี่ก็คือว่าต้องเก็บรวบรวมตัวอย่างไม่ว่าจะเป็น แมลง พืชและก็สัตว์กลุ่มนี้ เราต้องเก็บเอาไว้เพื่อเป็น คลังเป็นสมบัติของชาติซึ่งใคร น้องๆที่สนใจจะมาดูตัวอย่างสามารถจะเข้าถึงตัวอย่างตรงนั้นได้อย่าง ง่ายดาย
ค่ะและนี่ก็คือความสำคัญนะคะของการเก็บตัวอย่างมดนะคะในพิพิธภัณฑ์นะคะ ถ้าเกิดน้องๆเขามีความสนใจที่จะเริ่มในการศึกษา เกี่ยวกับมดเนี่ยเราควรจะเริ่มตั้งแต่ ตรงไหนก่อนดี
ครับ อันดับแรกคือถามตัวเองก่อน เนาะถามตัวเองก่อนว่าเราชอบ หรือเราสนใจกับมันจริงๆหรือเปล่า เนาะ พอเราถามตัวเองว่าเราชอบหรือเราสนใจกับมันจริงๆแล้วเนี่ยถามตัวเองต่อว่าเราชอบอะไรของมัน บางคนชอบในเรื่องของการเลี้ยงเรื่องของพฤติกรรม บางคนชอบเหมือนพี่วี ก็ชอบในเรื่องของการอยากจะรู้ว่ามันคืออะไร หลังจากนั้นก็ ไปหาข้อมูล ซึ่งตอนนี้ข้อมูลมดในไทยหรือมดในโลกนี้มีเยอะแยะมากมายในอินเทอร์เน็ตหรือแม้กระทั่งมีหนังสือที่มีเป็นภาษาไทยออกมาเยอะแยะมากมาย อ่านเยอะๆดูเยอะๆนะครับก็จะทำให้เราสามารถที่จะ เห็นมัน เข้าใจมันได้เยอะ หลังจากที่มีหนังสือมีตำรับตำรามาดูแล้วเนี่ยเราก็เอาตัวอย่าง เอาตัวมันมานั่งดู
อืม
นะครับแล้วก็ลองลงมือดู นะครับ สำหรับใครที่สนใจ ต่อในรายละเอียดเรื่องของชนิดมดหรือศึกษามดจริงๆค่อยมาเรียนในคณะที่มีการเรียนการสอนทางด้านชีววิทยานะครับไม่ว่าจะเป็นคณะวิทยาศาสตร์อย่างม.บูรพา
อะฮะ
คณะวนศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์หรือภาควิชากีฏะ
ค่ะ
ซึ่งคณะเหล่านี้เราสามารถที่จะมาศึกษา มดในรายละเอียดได้ต่อไป
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะดร.วิยวัฒน์ใจตรงนะคะ เป็นอย่างสูงนะคะที่มาให้ความรู้นะคะกับเด็กๆแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการศึกษาวิจัยเกี่ยวกับมดนะคะในประเทศไทยให้กับน้องๆทุกคนนะคะค่ะสำหรับ EP ถัดไปนะคะก็จะเกี่ยวข้องกับการเก็บตัวอย่างมดในภาคสนามนะคะน้องๆก็อย่าลืมมาติดตามตอนต่อไปกันนะคะ